สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็นี่ครับกำลัง ขั้นตอนนี้ก็กำลังเชื่อมเหล็กเพลทหัวเสาครับ นี่ครับต้นนี้ก็เชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนู่นก็ ต้นที่สองนี่ครับต้นต้นหลังครับ ส่วนต้นหน้าก็ยังไม่ได้เชื่อมครับขั้นตอนนี้ก็เป็นการเชื่อมเหล็กเพลทครับ นี่ครับกำลังขึ้นเชื่อมอยู่ ก็เราใช้นั่งร้านในการขึ้น นี่ครับ อ่าเดี๋ยวก็ พอเชื่อมเหล็กเพลทเสร็จทั้งสี่ต้นก็จะ เป็นการวาง เหล็ก เชื่อมเหล็กต่อ เดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนกันต่อไปครับพ่อแม่พี่น้อง ขั้นตอนต่อไปของ Office อุ๊ชิตับนะครับนี่ครับ Office เสา ปูนซีเมนต์อุ๊ชิตับครับตอนนี้ก็กำลังเชื่อมเหล็กนี่ครับ โดย ท่านวิศวกรจำสุนทรารักษ์นี่ครับ เชื่อมเหล็กเพื่อที่จะทำโครงสร้างด้านบนนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับกำลังเชื่อมอยู่ อันนี้ก็เหล็กยาวหกเมตรตอนนี้ผมต่อไปอีกเมตรหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดเมตร เอ่อเดี๋ยวก็จะ เชื่อมแล้วก็ขึ้นโครงนี่ครับ วิธีการก็ มาดูครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับก็ น่าจะเชื่อมสองเส้นครับสองเส้นหลักๆนะครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นโครงจะมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูยังไงเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าขั้นตอนนี้ก็นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เอาเหล็กขึ้นไปวางทาบแล้วครับแล้วก็ นี่ครับกำลังเชื่อมนี่ครับ กำลังเชื่อมอยู่ครับ อ่า วิศวกรก็กำลังเชื่อมแต้มนี่ครับ อันนี้ทำแบบเร่งด่วนเพราะว่าเดี๋ยวก็ ทางวิศวกร จะเดินทางกลับไป ที่ระยองแล้วครับเพราะว่าต้องไปเคลียร์งานไซต์งานอยู่นู่นครับอันนี้ก็ มา จัดคร่าวๆให้อุ๊ชิตับนี่ครับ ก็ นี่ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อไปพี่น้อง นี่ครับเชื่อมแต้ม นี่ครับกับเหล็กเพลท เหล็กเพลทบนหัวเสาส่วน ตรงช่องว่างตรงนั้นเดี๋ยวก็ค่อยเกาปูนทีหลังครับ นี่ครับ ต่อไปเราก็มาติด นี่ครับแผ่นเพลทด้านหน้า นี่ก็วิธีการ ติดแผ่นเพลทแล้วก็ เชื่อมเหล็กนี่ครับ ก็เพลทเราใช้เพลทของ เหล็กกาวไนท์ครับนี่ครับ แล้วก็จะไปตั้งระดับอีกทีหนึ่งว่า ระยะระดับน้ำเท่าไหร่นี่ครับวิธีการนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวก็ค่อยๆดูขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆครับผมก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับ นี่ครับผมกำลังเชื่อม เพลทหัวเสา นี่ครับ นี่ครับเชื่อมเพลทหัวเสาอยู่ครับพี่น้อง ดูครับวิธีการเชื่อมเขา ส่วนช่องนั้นเดี๋ยวเราจะเกาปูนทีหลังครับ หลังเราขึ้นโครงขึ้นอะไรเสร็จแล้วก็ได้ครับนี่ครับ เนี่ยตรงนั้นสามารถทำทีหลังได้ครับ ทุกวันนี้ก็สะดวกสบายแบบนี้แหละครับ ใช้เสาปูนสำเร็จแล้วก็เหล็ก ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปมาก็เชื่อมทำโมเดิร์น บ้านยุคใหม่ครับทำง่ายครับ ก็แล้วแต่ใครต้องการครับว่าอยากได้ ระยะกี่เมตร ใช้กี่เสาเนี่ยสามารถออกแบบ แล้วก็คำนวณราคามา หาต้นทุน คร่าวๆได้แล้วก็ก่อสร้างได้ อันนี้ก็อุ๊ชิตับก็ทำตามงบครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ มาดูว่า จะใช้งบไปเท่าไหร่ แล้วจะเหลืออะไรมั่งครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องเห็นใน คลิปต่อๆไปนี่ครับอันนี้ก็พามาดูการขึ้นโครงเหล็กนี่ครับ กับ วิศวกรจำสุนทรลักษณ์ครับนี่ครับ ก็วิศวกรจำก็ ปกติแล้วก็รับงานอยู่ที่ระยองครับ สร้างบ้านสร้าง คอนโดสร้างกลาสเฮาส์ทุกอย่างครับ เป็นนายตัวเองอย่างนี้แหละครับ ประสบการณ์ด้วย อะไรด้วยหลายๆอย่างครับตอนนี้ก็มาเป็นผู้รับเหมา รายใหญ่ครับก็ตอนนี้กำลังหาลูกน้องอยู่ครับ ต้องการกี่คนสองคนบ่ ช่างสองคนครับก็ใคร สนใจครับสายงานอยู่ที่ระยอง นี่ครับไม่ผ่านนายหน้าครับนี่ครับเป็นเจ้าของรับงานโดยตรงเลย ก็มี สร้างบ้าน สร้าง สร้างสร้างบ้านแปดหลังนี่ครับแปดหลัง งานนี้รออยู่แปดหลังก็จะขึ้นให้เสร็จสองหลังแรกก่อนแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะ ทำครับภายในปีนี้เนี่ยครับก็ตอนนี้ก็รับเซ็นสัญญงสัญญากันเรียบร้อยแต่ว่า ขาดช่างอยู่สองอัตรา ช่างเชื่อมช่างปูนช่างอะไรนี่ครับ ใครสนใจก็ลองทักเข้ามาในข้อความของผมก็ได้ครับใครยังไม่มีงานทำ นี่ครับก็ค่าแรงก็ แล้วมีก็มีราคาช่าง ราคาหนึ่ง ราคากรรมกรก็อีกราคาหนึ่งครับ ใครสนใจก็ ฝากข้อความไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากเบอร์โทรไว้ในข้อความก็ได้ครับ อ่า ท่านผู้ชมทุกท่านครับก็ตอนนี้ก็ เชื่อมเพลทหัวเสาครับหนึ่งสองสามส่วนต้นนี้ ยังไม่เชื่อมครับพอดี ระบบไฟฟ้าขัดข้องครับ เซอร์กิตเบรกเกอร์ที่บ้านตัด อ่าเพราะว่าโหลดมันเยอะ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหลายตัวโหลดมันเยอะก็วันนี้จะขอ หยุดก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะไปซื้อตัวเบเกอร์มา up up ตัวเบเกอร์หน่อย ก็ จะให้แอมมันเยอะขึ้นกว่าเดิม อ่าก็ คาดว่าพรุ่งนี้ก็จะทำต่อครับนี่ครับพ่อแม่พี่น้องพรุ่งนี้ก็จะทำต่อก็มีเชื่อม plate เสร็จก็นู่นครับเชื่อมเหล็ก โครงสร้างด้านบนนี่ครับ ก่อนนี้ครับ Office ของอุ๊ชิตับ Channel ครับก็ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ของอุ๊ชิตับเองแล้วก็เสาธุรกิจเล็กๆของอุ๊ชิตับก็ อ่าจะ เปิดตัวในเร็วๆนี้จะทำขายในเร็วๆนี้ครับทำจำหน่ายในน่าจะประมาณ ปลายเดือนเมษายนนี้ก็เริ่มรับออเดอร์แล้ว ส่วนวันนี้ก็ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นี่ครับโอเคครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยครับนี่ครับก็เดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนกับ วิศวกรของเราก่อน <laughs> เพราะว่าโอ้แดดร้อนมากเลย <laughs> เบเกอร์ก็ตัดนู่นไปนู่นแล้วโอเคครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับนี่ครับ Office เล็กๆของอุ๊ชิตับ